ถามได้ท่ากี่ตัวเมือง
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้พาทุกท่านมาพบกับเพียวสตอรี่นะครับ นี่พาทุกท่านมาชมบรรยากาศตอน1 ทุ่มนะครับ วันนี้ ก็มารับเรือนะครับ มีเรือชายฝั่งเข้ามาเทียบนะครับ หนึ่งลำนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ว่า เรือบรรทุกชายฝั่งเข้าเทียบท่านะครับ ที่ ท่าเรือแหลมฉบังนะครับแล้วก็มี นายท่านะครับ มาคอยรับเรืออยู่ตรงนี้นะครับ คอยให้สัญญาณเรือชายฝั่งนะครับ ลำโน้นนะครับ เรือชายฝั่งลำเล็ก ๆ นะฮะกำลังลอยเข้ามาแล้วนะครับ ลำนี้จะเป็นพัทละมารีนนะครับ กำลังแล่นเข้ามานะครับ เพื่อที่จะเทียบท่ารับตู้ บรรทุกสินค้านะครับ ตู้หนักนะครับ ตู้โหลด บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะครับ นี่พระอาทิตย์ รับขอบฟ้าไปเมื่อกี้แล้วนะครับ แล้วก็นี่บรรยากาศ ที่แสงยังเหลืออยู่นะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นฝั่งท่าเรือชุด A นะฮะ แล้วก็ นี่ A0 ถ้า เทียบเรือ ขนส่งรถบรรทุกนะครับ หรือว่าเรือสำราญก็จะมาจอดอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ระดับน้ำทะเลลงเยอะมากเลยนะครับ ถ้าดูจาก ลูก ยาง ดันเรือยันเรือไว้นะครับ ก็ ลงเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ระดับน้ำทะเล ทีนี้ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆแล้วครับ แล้วก็ ลำนี้นะครับ เดี๋ยวก็แล่นไปแล้วก็จะตีโค้งเข้ามานะครับ เพื่อที่จะเทียบข้าง เดี๋ยวชมบรรยากาศกันไปยาวๆนะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับ ตอนนี้เรือก็ มาเทียบ ที่ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวขึ้นเชือกที่ หัวเรือครับ เชือกพุกหัวเรือ วันนี้มีพี่นายท่านะครับ มารับเชือก เรือชายฝั่งก็มารับเหมือนกันครับ ครับเดี๋ยวของเชือกเส้นแรกก่อนนะครับเพราะเรือยังปล่อยไหลมานะครับ นี่ นี่ครับขึ้นเชือกตอนหัวเรือเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ ลูกเรือกำลัง รัดเชือกของเชือกไว้นะครับ สมอบกกับสมอบก ก็ท้ายก็ขึ้นเชือกเรียบร้อยนะครับ นี่เก็บภาพบรรยากาศเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ไว้ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ พบกันแค่นี้ครับแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ